สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะ ภินิมมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะภิยุชชิตะ สัพพรัตติง โครัมปนาละวะกะมัคขมะ ละวะ โครัมปนาละวะกะมัคขะมะ ทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจะ ทาวัคคิจักกะมะ สนีวะสุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขักขมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนขิตวา อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพภินียา จินจายะทุตถะวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะ ติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะละ ปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐขา อัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสรเตมะทะมะตันที หิตวานะเนกะวิธินาจุปัทถวานิโมกขัง สุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหากรุณานิโกนาโถหิตายะสัพพะ สัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุ เตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒ ทโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปะราชิตปัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเร อภิเสเสสัพพะพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโนสุมุหุตโต จะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตตวานะละพันตัตเถปทิกขิ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมนุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนาปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปะ ติจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสทังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุ วุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพเปติปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัก ระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมมราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนะ คาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพพยา โสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตา วตาจะอัมเหหิสัมพทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพ สัพพสัมปติ สิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สวดจบเวลาประมาณ หกโมงครึ่ง